ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
เหมือนเดิม
คุณกำปั้นคุณเดบบี้คุณโจอี้
ครับผม
อื
เหมือนไหมเล่า
ม เปลี่ยนไปบ้างไหมเอาถามถามตัวเองสิ
เปลี่ยนครับ
พี่โจอี้ขาวขึ้น
เปลี่ยนตรงไหนฮะ
โอ้ย
ขาวขึ้นไหมฮะ
ไม่ผมว่าขาวขึ้นหน่อยไหม
เอ่อแสงช่วยฮะ
อ๋อ
ครับผม
ท้วมขึ้นนิดๆไหม
เท่าเดิมนะน้ำหนักเหมือนเดิม
เท่าเดิมใช่ไหมฮะ
อาจจะสีผมไหมคะ เมื่อก่อนเป็นสีดำ
ผมผมมีมีเยอะหน่อยฮะ
โอเคผม
สีเยอะหน่อย
อ๋ออ่าทางนี้ล่ะกลับบ้าน
<laughs> ค่ะ
ก็เหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิมฮะ
อืม
อาจจะอายุอาจจะไม่เหมือนเดิมแต่ว่าใจเหมือนเดิมครับ
เน
ใจเหมือนเดิม
หล่อ
ครับ
่
ขึ้นค่ะ
หล่อขึ้นใช่ไหมฮะและสาวน้อยเป็นไงบ้างเหมือนเดิมไหม
ก็เหมือนเดิมค่ะ
กี่ปีละ
เจ็ดปีค่ะ
เจ็ดปี
เจ็ดปีที่ไม่ได้ออกอัลบั้มกันนะฮะแต่ว่าสำหรับ
ใช่ใช่
Bazoo นี่ก็ปีนี้เข้าสิบห้าปีครับ
อืม
ตั้งแต่เริ่มมาเนี่ยสิบห้าปี
สิบห้าปีครับ
สิบห้าปีของ
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นอยู่ร่วมกันแปดปี
บาซู
ทั้งเต้นทั้งร้องทั้งออกอัลบั้มใช่ไหมฮะ
ก็
ใช่ครับผม
ค่ะ
แล้วก็เจ็ดปีหลังเนี่ยก็
หายไป
หายไป
ครับ
แยกย้าย
ไปทำอะไรบ้างฮะ
ก็แยกย้ายกันไปเดบบี้ก็ไปเรียนต่อเนาะ
อืม ใช่ค่ะเดบบี้ไป ยู แอล เอ นะคะแล้วก็ไปเรียนต่อเรียนตรีแล้วก็เรียนโทด้วยค่ะ
เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนี่น้องผมน้องผม
อื ม
เห็นไหมฮะเห็นเต้นเถิดเทิงอย่างนี้เนี่ยดูซิเรียนเกียรตินิยมด้วย
เก่ง
ใช่ครับผม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะทำอะไรฮะ
ครับผมก็อยู่ต่างประเทศบ้างอยู่เมืองไทยบ้างแต่ว่าตอนนี้ก็ถ่ายทำละครอยู่ของช่องสามด้วยนะฮะ
อืม
อ๋อ
เร็วๆนี้นะฮะ
ฮะ
ค่ะ
แค้นเสน่หาโปรโมทซะเลย
โอ
นี่
้
บอกชื่อเรื่องแล้วด้วย
นี่ยังเป็นพระเอกได้อยู่นะฮะ
นะฮะ
เออ
ครับ
ก็ทำธุรกิจส่วนตัวครับเปิดร้านเล็กๆขายโทรศัพท์อยู่มองคอง
คุณโจอี้ค่ะ
โอ
แล้วก็มีธุรกิ้จส่วนใหญ่จะทำงานอาสาช่วยสังคมมากกว่า
อ๋อพอผมพอเคยเห็นกันนะฮะท่านผู้ชมคงจะเคยเห็น
ครับ
ยุคนี้ยุคน้องไบรท์เลยฮะ
ค่ะ
สิบห้าสิบหกปีก่อนใช่ไหมฮะ
โอ้ยขนาดนั้นเลย
ใช่ไหม
ทันรู้หมด แต่ยุคนี้แหละทัน
ผม
อ่
กัน
ไม่ทัน
า
คือได้ทุกเพลงอะยุคนั้นนะ
อือฮึ
ไม่ใช่ใบนะหมายถึงว่ายุคนั้นนะ
ไหน
บาซูออกมาได้ทุกเพลง
ทดสอบสิเพลงของ Bazoo สักเพลงแต่น้องก็จะเหมือนอ่านนิดนึงนะฮะ
นี่ไง
อะไร
โถเอ้ย
เอ้ยไม่บอกให้แม่มาขอ
นายบอกให้แม่มาขอ
เออ
อ่า
อ๋อได้อยู่ได้อยู่ค่ะ
คุณพี่อย่าหัวเราะน้องนะ พี่ก็ทันเถอะ
อ่ะ
ผีฟ้า
ผีฟ้าเออใช่ครับผม
ผีฟ้าเอ้ยนั่นไงเห็นไหม
แล้วบี้ออกมานิดนึง
ค่ะเอา
ครับ
ไบร์ทไปอยู่ตรงกลาง
เชิญค่ะเชิญค่ะ
จริงเหรอ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
สีชมพูเหมือนกันอยู่
บาซูนะเนี่ย บาซู
แป๊บหนึ่งอ้าวโถเอ้ยลองดูสิ
ตกงานก็วันนี้นี่แหละ
โถ
อ่าลอง
เอ้ย
เออ
ไม่บอกให้แม่มาขอ
อ่า
ให้ให้ร้องนะ
ได้ไหม
รอรอรอ
เอาทำไมเดปปี้ไม่ร้อง
จะจนอ่อน
สักอ่อนใจ
อ่ะ
ใจ
มาอ่านข่าวเหอะ พี่กลับมา
ขอบคุณครับน้องไบร์ทครับ
ไม่แล้วเป็นแล้วเจ็ดปีนี่คบหากันอยู่ไหม
ก็เจอกันบ้างเนาะไปหา
ก็ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แต่นี่ไปเมืองนอกใช่ไหมฮะ
เดฟที่อเมริกา
ใช่ค่ะแต่พี่ๆก็มี
ค่ะ
ก็ไปครับไปเยี่ยมก็มีฮะไป
พี่กำปั้นมาเยี่ยมเนาะ
อ๋อไปเยี่ยม
อเมริกาบ้างกลับมาบ้าง
อืม
สัมผัสการเต้นการร้องบ้างไหม
ก็สัมผัสอยู่อยู่ตรงโน้นก็ได้ฝึกวิชาเพิ่มเติมนะคะ
ก็เพิ่ง
อืมก็ฝึกวิชากันอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้อยู่ยังอยู่ในเมืองไทยทำอะไรบ้างไหมเกี่ยวกับ
ก็อยู่ก็ทำงานในวงการบันเทิงบ้างเล็กน้อยนะครับผมก็ไปหาเดบบี้บ้างพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะช่วงช่วงที่ผ่านมา
อืม
ก็มีฮะมี
อืม
ก็มีใช่ไหม
มีงานโชว์
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ได้ทิ้ง
บ้าง
ก็คือ
ก็ไม่
ยังครับ
ติดต่อกัน
ทิ้งฮะ
ยังครับ
ตลอด
แต่ว่าไม่ไม่ได้บ่อยแต่ก็มี
ขาเขอติดบ้างไหมการมารวมตัวกันอีกครั้ง
ก็มีบ้างครับนิดหน่อยตามสังขารนะ
เดี๋ยวนี้มีแอบบ่น
แอบบนใช่ไหม
ก็
แอบแอบบ่นว่าเมื่อยค่ะ เวลาเกี่ยว
เห็นไหม
เพราะ bazoo มันมีทั้งเกี่ยวขา
ขา
มีทั้งตีลังกา มีทั้งต่อตัวมันหลาย
ใช่
เออใช่
อย่าง
เออแล้วจะมารวมตัวกันคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยจะ
ใช่
ใช่
มีมีทั้งหมดนั้นไหม
มีแน่นอนครับเราต้องจัดเต็มนะ
มีทุกอย่างครับ
ใช่แล้วค่ะ
แน่นอนจัดเต็ม
ไม่แข้งขายังดีอยู่ใช่ไหมฮะ
คิดว่าฮะ
ไม่จะมาเกี่ยวขากระโดดกระเดิดอะไรยังไงเนี่ยมั่นใจนะฮะ
เดี๋ยววันนี้ลองดูมาฮะ เดี๋ยววันนี้ลองดู
ทางอาร์ เอส กรุณาเตรียมรถพยาบาลไว้ด้วยนะฮะ
พิสูจน์กัน
ไม่แต่ผมไม่ค่อยผมอยากจะพิสูจน์กันในนี้เพื่อให้แฟนๆที่รอดู
ครับ
นะฮะ ผมว่าคนอยากจะเห็นเยอะการรวมตัวกันนะฮะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
อยากจะดูว่าวันนี้กับเมื่อวันนั้นเนี่ยพร้อมจริงหรือเปล่า
ค่ะ
เดี๋ยว
แข็งแกร่งดีไหม
มากครับ
อ่ะลองดูเลยนะฮะ
โอเคครับผม
โอเค
พี่ไม่เบี้ยวแน่
โธ่ ไม่บอกให้แม่มาขอ ไอเราก็รอรอสักจนอ่อนใจ อะโธ่ ไม่บอกให้แม่มาขอ ปล่อยเราให้รอรอสักคนน้ำตาตกใน
เฮ้ยสมกระดาษมันเราไปลมอยู่ในรถหน้ามือโอ้ยฉันได้เลยนะไม่ต้องกินข้าวพี่ต้องมาแน่ๆถึงพี่แย่พี่ไม่ปืดอ่ะรักพี่ปึกรักพี่ปึกทีคิดซ่าพี่ก็เตียงที่สั่งตั้งพอเด็กๆแม่พี่ไม่เบี้ยวแน่
ไม่บอกให้แม่มาขอ ไอเราก็รอรอสักจนอ่อนใจ อะโธ่ ไม่บอกให้แม่มาขอ ปล่อยเราให้รอรอจนน้ำตาตกใน โธ่
Hey mommy, hey come on, hey come on, hey mommy, it's party. Hey zombie,
Hey zombie,
hey come on,
hey come on,
hey come on, hey zombie, it's party.
ตอนกลางวันไม่ตื่นตอนกลางคืนไม่นอนพอยดาวมันฮอนก็มาสนุกสนานตอนกลางวันก็มันตอนกลางคืนก็มันคนไม่เกี่ยวทั้งนั้นมากันแต่พวกผี
เร่ฮ่าฮ่าร่าร่าร่าเฮ้เฮ้เร่เร่เร่ฮ่าฮ่าร่าร่าร่าเฮ้เฮ้เร่ฮ่าฮ่าร่าเฮ้เฮ้เร่ฮ่าฮ่า
Okay, let's go.
ก็ไม่หิวว่าไงก็ไม่ร้อนก็ไม่เมื่อยเอาสู้สู้ผมรักคุณรักคุณคนเดียวช่วยดูแลผมหน่อยได้ไหมรักเท่านี้เท่านี้เท่านี้คุณช่วยเชียร์ผมหน่อยได้ไหมได้ไหม
นะนะนะฉันเชียร์อยู่อยู่อยู่เธอรักก็ลองดูดูดูอยากมีแฟน
ทำไงทำไงทำไง
แค่เธอนะนะนะอย่า นะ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 ฉันเชียร์อยู่อยู่อยู่รักก็ลองดูลองดูดู อยากมีแฟน ทำคะแนน แค่คะแนนนะ นะ แค่คะแนน นะ ฉันเชียร์อยู่อยู่อยู่ถ้ารักก็ลองดูดูลองดู ถ้าอยากมีแฟน ทำคะแนน ก็แค่คะแนน นะ นะ
โอ้โห
โอ้ จะบอกว่าคนที่ดมยาดมมาคนนี้
หัวใจมันเต้นแรง
ครับผม
หัวใจมันเต้นแรง
ไหวไหมครับ อย่างนี้เรียกว่าไหวไหวอยู่นะฮะไหวอยู่นะฮะ
สบายเลย คือไม่คาดคิดนะ
เหมือนเดิมมาก ใช่
เกิน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
คาดนะฮะเกินคาดจริงๆจะหายใจสักครึ่งชั่วโมงไหมฮะ
ค่ะ
ครับผม
นะฮะแต่เกินคาดจริงๆก็โอเคนะ
ครับ ครับ จะบอกว่าพวกเราเป็นตัวแทนของเพื่อนๆศิลปิน
ยังยังดูไม่เหนื่อยเลย
อาร์ เอส ที่จะขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้นะฮะ
มีใครบ้าง
ใช่แล้วค่ะ
ว่าไหวมาก พี่เต๋า
เยอะเยอะอืม
ลิฟออยนะฮะผม
แรปเตอร์
มีแรปเตอร์นะครับผม
หยุดช่วยเขาบ้างสินะ
อ้าวเขาไม่อยู่เลยอ่ะ
เขาหายใจไม่ทัน
จริงๆแล้วปล่อยค่ะระหว่างนี้เรากำลังหายใจกันอยู่
พี่เต๋าสมชายแรปเตอร์ลิปออยแล้วก็
ครับผม ครับผม
อนันต์
อานันต์
อานันต์
อันนั้น
อ่า
บอย
ว่า
บอยสเกล
สเกล
บอยสเกล
ครับ
โอเค
ยังมีเจมส์ด้วยครับ
เจม
เจมด้วย
แน่นอนครับ
โอ้โห
คุณเต๋าไปแล้วคุณเต๋าไปแล้ว
มากันครบทุกคน
คอนเสิร์ตเนี่ยจะมีสิบแปดกับสิบ
เก้า
สิบเก้าพฤษภา
เก้า
ค่ะ
ครับผม
พฤษภาคม
อาร์ เอส Meeting Concert โอ้ Return สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม
อ่า
สองศูนย์หนึ่งสามครับ
ค่ะ
ใช่ครับ จะบอกว่าตอนนี้คือบัตรนี่คือเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
ใช่แล้ว
ของสองรอบ
จะหมดแล้วฮะผมว่าแล้วไง
ค่ะ
เหลือน้อยมาก ยังไงก็
บอกไปวันก่อนกะแล้ว
จริงๆไม่อยากให้พลาดนะคะอยากให้รีบไปจองกันเลยจะได้เจอกันครบนะ
เพิ่มรอบสิเพิ่มรอบก็ไม่ไหวใช่ไหมสังขารไม่ให้
เฮ้ยเอาโหได้ ได้ครับ ถ้าเกิดพี่ๆน้องๆอยากฟังอยากดูแน่นอนต้องบอกเฮีย
ได้เลย
อันนี้
ต้อง
ใช่
ถามเฮีย
บอกเฮีย
ใช่
หรือยัง
ต้องถามเฮียต้องถามเฮียฮะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งต้องใจเย็นๆนะฮะคือพวกคุณใจสู้แต่ว่าเฮียก็ต้องดูเรื่องสุขภาพ
ได้อยู่ได้อยู่
นะฮะเพราะเราจะต้องดูรอบต่อๆไปในอนาคต
ใช
ครับ
ใช่
่
ผม
แล้วค่ะ
นะฮะนี่เจ็ดปีไม่ได้เจอกันนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นยังไงมันมีความสุขไหมกับการได้มารวมตัวกันแบบนี้
โอ้ยมีความสุขเนาะ
สนุกนะคะได้ย้อนถึงบรรยากาศเก่าๆที่เราเคยร่วมงานกันมาแล้วเราก็ เคยสนุกสนานกันกับทั้งแฟนๆเพลงแล้วก็สนุกกันเองด้วยนะคะกับพี่ๆทีมงานเก่าๆ
ใช่ใช่
นี่ฮะ
นะคะ
ผมพยายามทดสอบหลังเต้นขนาดนี้นะฮะถามพูดได้ทุกคนฮะ
ครับ
อีกสามเพลงก็ยังไหว
พูดได้ครับไม่ได้ใบ
น้องไบร์ทออกอีกสามเพลง
พูดให้ทุกคนนะคนเอกราช คุณออกมาเราสองคนคนข้างไรไปข้าง
เกี่ยวขา
ไปมาเกี่ยว
คว้างมาอยู่ตรงนี้
เยี่ยมมากเยี่ยมมากแต่ว่าพวกเราไหวแน่อายุยัง
ครับผม
ได้ครับ
ครับ
ถามได้ไหม
เอ้า
ได้ครับ
เท่าไหร่ฮะ
สี่สิบห้าครับ
<laughs>
เอายี่สิบอ่ะโอเคยี่สิบก็ได้ครับแฟนคลับ
เพิ่งเราเพิ่งผ่านเบญจเพสไปเมื่อกี่วันนี้ครับ
รอบสอง
ครับ
ไม่แต่โอ้โหแข่งต้องรักต้องยอมรับรักษาสุขภาพได้ดีมาก
แข็งแรงมากใช่ทั้ง
ครับ
อืมขอบคุณค่ะ
สามท่านเลย
ครับ
คือผมเห็นแล้วทึ่งจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะสิบแปด
ดมยาดมแทน
สิบเก้าพฤษภาคม
ครับผม
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
บัตรเหลือแค่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช
ใช่จะหมดแล้ว
ไทย่ทิคเก็ตเมเจอร์
ใช่แล้วครับผม
ใช่ครับผม
เข้าใจว่าคงไม่ยอมไม่เพิ่มรอบ
ไม่มีแล้วครับ
นะฮะดูลักษณะนะฮะผ่านไปสามนาทีเหงื่อท่วมนะฮะ
ร้อน
เบลอนะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเจอกับพวกได้แต่ว่าเพลงของบาซูทุกเพลงนี่
ครับ
สนุกแน่นอนมีสนุก
มีหมดนะ
ครับ
มี
แน่นอนครับ
คือไม่มีเพลงที่ยืนอยู่เฉยๆ
แน่นอนค่ะ
ไม่มีครับไม่มี
ให้พักหายใจนะ
ครับ
บาซูไม่มีไม่งานนี้ไม่มีเพลงช้าสำหรับบาซูครับมัน
ไม่ค่อยค่ะ
ไม่มีไหม
อย่างเดียว
ครับ
สนุกอย่างเดียวครับเต้นอย่างเดียวเลย
เต้นอย่างเดียวใช่ไหม
ครับผม
อ่าฮะแม็กซิมัมเต็มที่เลยฮะ
เออ แล้วพี่ๆเขาไหวใช่ไหมคนอื่น
ไม่โอ้ยไหวครับ
อุ้ยไหวครับไหวไหวฮะ
งานนี้เรา ซ้อมกันมาอย่างดี
ซ้อมกันมาอย่างดีนะฮะ
ครับผม
เอาล่ะท่านผู้ชมฮะมีบัตรใช่ไหมฮะ
<laughs> เรามีบัตรด้วย
เหมือนเช่นเคยนะฮะมีบัตรผมก็จะเก็บเอาไว้ โอ้ยเป็นบัตร วี ไอ พี เลยเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
ใช
อันนี้นี่พิเศษนะคะได้นั่งบนเวทีได้นั่งบนขาพี่กำปั้นกับพี่
่
เออไม่
โจอี้เลยค่ะ
ไม่ใช่
ใกล้ขนาดนั้น
เอางี้ ถ้าผู้โชคดีบางท่านเป็นผู้หญิงแล้วตัวไม่ใหญ่เกินไปสักคนหนึ่งผมขออนุญาตใช้สิทธิ์นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมอบให้ท่านผู้ชมนะฮะ
ครับ ครับ
ให้มาเกี่ยวไปเดบบี้ไหม
ได้ได้ครับ
<laughs> ได้ครับ
ได้เลย
ได้เลยฮะ
ฮะ
จำกัดน้ำหนักไหม
ไม่จำกัดครับมาเลย
เอาเลยพี่โจ
อ่าได้ได้ได้
ทีมงานของเรา
ขนาดนี้เกินไหมฮะ
ไม่จำกัด ได้มา
ได้ครับ
ถ้าใครได้บัตรนี้
เอามาเลยมาเกี่ยว
ครับ
ถ้าเป็นผู้หญิงนะ
ขาเลย ได้ครับ
ขอสิทธิ์นะฮะให้
ฮะ
ขอสิ
ได้ถ่ายรูปแบบเกี่ยวขา
ได้ครับ
อ๋อยินดีครับ
โอเคนะ
โอเคครับ
โอเคครับ
ยอมนะฮะ
โอ้แน่นอนค่ะหนู
ได้เลยครับ
ไม่ได้เป็นคนรับน้ำหนักเนาะ
โอ้โห
เอาละเอาละ แม่ วันนี้วันนี้ต้องขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับผม
ขอบคุณมากนะฮะผมก็ไม่มีอะไรนอกจากจะแจ้งข่าวสั้นๆนะฮะน้องไม่ต้องแล้วล่ะเห็นแล้ว
ค่ะ โอเค เดี๋ยวจะเหนื่อยเกินไป
คือจะให้อ่านข่าวคงจะใจร้ายแล้วเล่นคอนเสิร์ตจบ
เล่น
อืม
ไม่มีวัยรุ่นตะลุมบอลผ่านไปได้เรียบร้อยครับ
ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
ส่วนคอนเสิร์ตที่ น้องไบร์ทนะฮะแข้งขาไหวไหม
ไหว
ใช่ใช่ไหม
ใช่ จะให้น้องไปเกี่ยวไหม
เก็บ เราจะปิดรายการด้วย น้องยืนตรงนี้ก็ได้นะฮะ ข้างนี้ก็พอฮะ
แล้วน้องเกี่ยวคุณพี่
ไม่ละฮะ เกี่ยวพี่สลัดเลย
โอ้ยรักน้องมาก
อืม
เอาล่ะวันนี้ขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ยินดี
มากนะค
แล้วมี
ขอบคุณครับ
ะค่ะ
โอกาสอยากจะไปดูนะสิบแปด สิบเก้าใช่ไหม
เรียนเชิญนะครับผม
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
จองที่ไว้สักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
โอ้โหว้าว
ได้ครับ
จะชวนคุณเอกราชไปแล้วคุณสองคนหลบไปเราสองคนให้ด้วยพี่เกี่ยวกัน
ได้เลย
นะโดยเฉพาะตะกี้ยืนขาขึ้นยืนไหลเลย วันนี้ขอบคุณมาก
ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณ
ลากัน
ขอบพระคุณ
ครับ
ไปด้วยการ
ครับ
ขอบคุณครับ
ปิดท้ายน้องไบร์ทอยู่ด้วยนะฮะอ้าวเชิญฮะ
ขอบคุณครับ ได้
จะดีนะ
อย่าลืมไปนะครับ สิบแปดสิบเก้า เจอกันเลย ไปสนุกสนานกันนะครับ อาร์ เอส Meeting Concert สองศูนย์หนึ่งสาม ไปเจอกันเลย อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ โอเค ไปกันเลยอ่ะเจอ ไม่บอกให้แม่มันพอ